ตอนที่ 1025 หลินเทียนได้เห็นเช่นนั้น ก็เข้าใจความหมายของนางได้ทันที งั้นก็ไปกัน เขาได้พูดออกมา หวูยี่ได้พยักหน้าให้กับเขา ก่อนจะจูงมือของไอ้เอ๋อเดินออกไปทางประตูมิติที่อยู่ด้านหน้าโดยทันที หลินเทียนเองก็ไม่ลังเลที่จะก้าวเดินออกไป ฮ่าฮ่า แล้วเจอกันนิกายซวนหวูจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมา พร้อมๆกับถูมือของมัน ก่อนจะก้าวเดินออกไป ผึบรอยแยกมิติที่อยู่ด้านหน้า ได้ปิดตัวลงอย่างเงียบๆอีกครั้ง นี่จึงทำให้กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ห่างออกไป ได้แต่แสดงสีหน้างงงออกมาตามๆกัน เห็นนั่นไหม ผู้หญิงคนนั้น ประตูมิติ นี่นาง เปิดประตูมิติได้งั้นหรือ นั่นมีเพียงคนที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานไม่ใช่หรือไง ถึงจะทำเช่นนั้นได้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ ที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่เห็นนางเคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำเสมือนว่าแค่หันมองออกไปแค่นั้น นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เขตแดนปรินิพพานจะทำได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่เขตแดนกึ่งจักรพรรดิกันหรือ หรือว่านางจะเป็นจักรพรรดิกัน กลุ่มผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ได้แต่แข็งค้างไปในทันที เป็นเพราะว่าสวรรค์ทั้ง10ชั้น มีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนปรินิพพานอยู่เยอะก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาดูกันได้ง่ายๆ โดยเฉพาะที่สวรรค์ชั้นนี้แต่ว่าการได้พบกับตัวตนระดับนี้ หรืออาจจะสูงถึงขั้นจักรพรรดิโกลาหลนั้น มันจะไม่ทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจได้ยังไงกัน หลินเทียนที่กล้าเดินไปในประตูมิติเอง ก็ได้เข้าไปอยู่ในดินแดนอันมืดมิดอีกครั้ง หลังจากนั้นชั่วพริบตา พวกเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำหนักใหญ่มากมาย และเมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากอัญมณีต่างๆ ให้ความรู้สึกที่น่าเกรงขาม เสมือนกับสัตว์อสูรโบราณที่กำลังหมอบอยู่กับพื้น หลินเทียนที่อยู่ท่ามกลางพวกมัน ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เข้มข้นอย่างมาก นี่จึงทำให้เขาหลีตาลงเล็กน้อย เพราะว่าที่นี่มันคือนิกายซวนหวูสมแล้วจริงๆ ที่เป็นหนึ่งในขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของสวรรค์ชั้นนี้ ใครกัน ศิษย์ของนิกายนี้มีอยู่มากมาย และหลังจากที่เห็นว่าหลินเทียนปรากฏตัวขึ้นนั้น ผู้ดูแลที่แข็งแกร่งเองก็รีบส่งเสียงออกมาอย่างดัง นี่จึงทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายภายในนิกายต่างก็พากันหันมองออกไป และพบกับร่างของหลินเทียนอย่างรวดเร็ว เจ้าเป็นใครกล้าเหาะอยู่เหนือนิกายของพวกเรางั้นหรือ อวดดีนักนะ ลงมาเดี๋ยวนี้ ศิษย์ของนิกายแห่งนี้มีอยู่มากมาย และแต่ละคนก็พากันจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่โกรธจัด เพราะว่าที่นี่เป็นนิกายของพวกเขา แต่หลินเทียนกลับกล้าเหาะอยู่เหนือหัวของพวกเขา หลินเทียนยังคงยืนอยู่ที่นั่นด้วยสีหน้าที่ราบเรียบเช่นเคย บูยี่เองก็เช่นเดียวกัน คนเยอะดีจริงๆไอเอ๋อได้ส่งเสียงออกมาจระเข้เบญจธาตุเองก็ได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาว่าไอ้พวกเด็กเปรตไปเรียกผู้อาวุโสและเจ้านิกายรวมถึงผู้อาวุโสสูงสุดให้เรียบไสหัวของพวกมันออกมารับแขกอันทรงเกียรติให้หมด น้ำเสียงอดุร้ายและอวดดีได้สั่นไหวไปทั่วทั้งนิกายนี่จึงทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านล่างถึงกับเดือดดาลขึ้นมาโดยทันทีไอ้อสูรระยำหล่นหาที่ตายนักนะผู้ดูแลเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธพร้อมๆกับพุ่งขึ้นฟ้าพางคว้ามือเข้าใส่พวกเขาทั้งหมดจระเข้เบญจธาตุที่เห็นเช่นนั้นก็ถึงกับถอนหายใจออกมาหลินเทียนเองก็ไม่ต่างกัน หวูยี่ที่อยู่ข้างๆเขายังคงยืนอยู่ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบขณะหันมาออกไปยังพื้นที่ส่วนลึกของนิกายเล็กน้อยแล้วปลดปล่อยคลื่นพลังออกมาอีกฝ่ายที่กำลังเหาะขึ้นมานั้นถูกกระแทกกลับลงไปด้านล่างโดยที่สูญเสียความสามารถในการเหาะเหินอากาศไปในทันที ท่านผู้ดูแล เหล่าศิษย์ทั้งหลายถึงกับส่งเสียงร้องออกมาในทันที นี่จึงทำให้พวกเขายิ่งโกรธจัดก่อนที่หลายๆคนจะพากันเหาะขึ้นฟ้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ผลลัพธ์มันก็เป็นเช่นเดิมพอพวกเขาล้วนแต่ร่วงหล่นลงมานอนกองอยู่กับพื้นกันทั้งหมด นะนี่จึงทำให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายต่างพากันตกตะลึงตามๆกัน เจ้าเป็นใครกันผู้เชี่ยวชาญเขตแดนกึ่งปลุกพลังได้ส่งเสียงออกมาขณะจ้องมองไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆพอรู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่ทำให้พวกเขาสูญเสียการเหาะไป หลินเทียนที่อยู่บนฟากฟ้ายังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาโดยไม่พูดอะไร หวูยี่เองก็เช่นเดียวกันแต่มันเป็นตอนนี้เองที่แรงกดดันที่นางส่งออกมานั้นยิ่งสูงขึ้นอย่างช้าๆนี่จึงทำให้ทั่วทั้งนิกายแห่งนี้ถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรง นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันศิษย์ทั้งหลายได้แต่ผงะไปหลังจากนั้นเองก็มีร่างหลายร่างพากันพุ่งออกมาจากพื้นที่ส่วนลึกของนิกายท่านผู้อาวุโสท่านเจ้านิกายท่านผู้อาวุโสสูงสุดก็ด้วย เหล่าศิษย์ทั้งหลายล้วนแต่แสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมาโดยทันทีมันเป็นเพราะนิกายของพวกเขาล้วนแต่เป็นหนึ่งในสามขุมพลังใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชั้นนี้จึงทำให้ผู้อาวุโสขึ้นไปล้วนแต่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังกันทั้งหมดเจ้านิกายอยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่8ส่วนผู้อาวุโสสูงสุดอยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่9และผู้อาวุโสสูงสุดที่1อยู่ในเขตแดนปรินิพพานท่านเจ้านิกายท่านผู้อาวุโสขอรับคนเหล่านี้มันกล้าบุกเข้ามาในนิกายของพวกเราหนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมาขณะที่ชี้ไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆมันเป็นเพราะว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแปลกๆจึงได้พากันแห่มาที่นี่และหลังจากที่เงยหน้าขึ้นมองไปแล้วสีหน้าของเจ้านิกายก็ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เป็นเจ้า เมื่อจ้องมองออกไปนั้นสายตาของเจ้านิกายก็ดุร้ายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อจ้องมองไปยังร่างกายของหลินเทียนมันเป็นเพราะลูกชายของเขาเพิ่งถูกหลินเทียนสังหารไปได้ไม่นานมานี้และชายชราชุดเทาเองก็ได้แสดงภาพจิตสัมผัสที่เขาได้พบเห็นมันเป็นรูปลักษณ์ของหลินเทียนดังนั้นเมื่อเขาได้พบเห็นใบหน้าแบบนี้อีกครั้งมันจะไม่ทำให้เขาแผ่จิตสังหารออกมาได้ยังไงกันเป็นฆาตกรที่สังหารหยูหลี่งั้นหรือกล้าอวดดีมาถึงที่นี่เลยงั้นหรือ ผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่7ได้ส่งเสียงออกมา ซึ่งแน่นอนว่าหยูหลี่ที่มันหมายถึงก็คือลูกชายของเจ้านิกาย ไม่ใช่ว่าส่งคนออกไปไล่ล่าพวกมันแล้วงั้นหรือทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่กัน ผู้อาวุโสอีกคนได้ส่งเสียงออกมา ระหว่างนี้เองที่ผู้อาวุโสสูงสุด และผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งเองก็ได้แต่ขมวดคิ้วของพวกเขาเพราะพวกเขาเองก็ตระหนักได้ถึงเรื่องนี้ดี จึงทำให้สายตาของเขาพลันเปลี่ยนกลายเป็นเย็นเยือก เพราะว่าอีกฝ่ายกลับกล้ามายืนค้ำหัวพวกเขาอยู่เหนือนิกายแห่งนี้ นี่มันเป็นการดูหมิ่นนิกายของพวกเขา จัดการกับมันซะ ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้ส่งเสียงออกมา พร้อมๆกับสายตาที่ลึกล้ำและกลิ่นอายที่กว้างใหญ่ไพศาล เมื่อคำพูดของเขาจบลงคลื่นพลังอันหนักหน่วงก็ได้ระเบิดออกมา พร้อมๆกับจิตสังหารอันเข้มข้น ก่อนที่เจ้านิกายจะส่งเสียงออกมาว่าข้าจะเอาเลือดของเจ้าไปเซ่นไหว้ลูกชายของข้า หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมองออกไปทางหวูยี่แล้วพูดขึ้นมาว่าข้าจะฝังเจ้าพร้อมๆกับเขาไปด้วย นี่จึงทำให้จิตสังหารของเขาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง หลินเทียนที่ยืนอยู่บนฟากฟ้าเอง ก็ได้แต่หันมองลงไปด้วยรอยยิ้มยั่วยุ หวูยี่ที่อยู่ข้างๆ ก็ได้หันมองออกไปทางเจ้านิกายเล็กน้อย นางไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรทว่าการโจมตีของอีกฝ่ายกลับสลายหายไปโดยทันที นี่จึงทำให้สีหน้าของเจ้านิกายเปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนหน้านี้เขาใส่พลังอย่างสุดแรงเพื่อสังหารหลินเทียนให้จงได้ แต่ว่าพลังเทวะในร่างกายของเขากลับถูกสะกดเอาไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น ในเวลาเดียวกันนี้เองร่างของผู้อาวุโสสูงสุดและคนอื่นๆ ได้แต่สั่นสะท้านไป ไม่เว้นแม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งก็ด้วย หวูยี่ที่ยืนอยู่บนฟากฟ้าได้ปลดปล่อยกลิ่นอายของนางออกมา ก่อนที่หลังจากนั้นแรงกดดันของจักรพรรดิจะปกคลุมอยู่เหนือม่านฟ้าของนิกายแห่งนี้อย่างสมบูรณ์นะนี่มันเป็นตอนนี้เองที่สีหน้าของผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งและคนอื่นๆ ได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง และได้แต่จ้องมองออกไปอย่างร่างของหวูยี่ที่ลอยอยู่บนฟากฟ้า และแรงกดดันของจักรพรรดินั่นหรือ ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้แต่สั่นสะท้านไปไม่หยุด โดยที่ไม่หลงเหลือสีหน้าที่ไม่แยแสอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันนี้เองที่คนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว จักรพรรดิงั้นหรือ พวกเขาได้แต่พากันโง่งมไปในทันที โดยเฉพาะเจ้านิกายที่มีใบหน้าดุร้าย ได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นหวาดหวั่นขณะที่จ้องมองออกไปทางหวูยี่ เพราะว่าลูกชายของเขาได้ไปหมายปองตัวตนระดับจักรพรรดิงั้นหรือ จักรพรรดินี่ลูกชายของเขากลับกล้ามีความคิดที่จะข่มขืนงั้นหรือ หลินเทียนที่ยืนอยู่บนฟากฟ้าเอง ก็ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาจระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างดัง พร้อมๆกับเข้าไปใกล้หวูยี่ แล้วพูดออกมาอย่างระมัดระวังว่าแม่นางหวูยี่ช่วยบอกกับพวกเขา มันได้ส่งเสียงกระซิบออกไปเล็กน้อย ก่อนจะถอยกลับไปที่เก่า หวูยี่ยังคงยืนอยู่กับที่ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ พร้อมทั้งพยักหน้าเล็กน้อย นางได้หันมองออกไปทางหลินเทียน ก่อนจะมองกลับไปทางเหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย พลางส่งเสียงที่อัดแน่นไปด้วยพลังแห่งสัจธรรม และสร้างเสียงที่ดังกึกก้องเข้าสู่สมองของพวกเขาว่า ข้าหนุนหลังเขาอยู่ พวกเจ้าเข้าใจไหม นี่จึงทำให้ร่างกายของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ขอรับเข้าใจความหมายของท่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างแจ่มแจ้ง ผู้อาวุโสสูงสุดที่หนึ่งได้ส่งเสียงออกมาด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่นพร้อมๆกับคุกเข่าลง นี่จึงทำให้เหล่าศิษย์และผู้มีอำนาจทั้งหลาย พากันคุกเข่าลงทันที ไอ้ลูกไม่รักดี กล้าถึงขั้น เจ้านิกายไม่กล้าพูดอะไรมากนัก ขณะที่โขกศีรษะพร้อมๆกับส่งเสียงอ้อนวอนออกมาว่า ได้โปรดเมตตาด้วยขอรับ พวกข้าและคนอื่นๆ จะไม่กล้าล่วงเกินสหายของท่านจักรพรรดิอีกแม้แต่น้อย ได้โปรดอภัยให้กับพวกเราด้วยขอรับ